ออกัส ซินแสเป็นหนึ่ง นำทีมฉลอง AKEMI ก้าวสู่ปีที่ สามสิบเอ็ด บริษัท เอดิโค่ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวและฉลองก้าวสู่ปีที่ สามสิบเอ็ด แบรนด์ชุดเครื่องนอนระดับโลก AKEMI พร้อมเปิดตัวพันธมิตรอย่างเป็นทางการ หรือ Official Partner กับ Lenzing Group เจ้าของนวัตกรรม TENCEL feels so right ซึ่งเป็นนวัตกรรมการทอผ้าจากเส้นใยธรรมชาติที่ยั่งยืน ด้วยขั้นตอนการผลิตแบบธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งถือโอกาสเปิดตัวทีมผู้บริหาร และแสดงวิสัยทัศน์ สามสิบเอ็ด ปี AKEMI ที่เติบโตดูแลความสุขในบ้าน นำโดยคุณวันเฉลิมศรีรัตนะ ผู้จัดการทั่วไปอาวุโส หรือ Senior General Manager ร่วมด้วยซินแสเป็นหนึ่ง วงภูดร หมอดูเซเลบชื่อดัง ออกัส วชิรวิทย์ ไพศาลกุลวงศ์ดารานักแสดงขวัญใจมหาชนคนไทย เฟิร์ส สัตคุณ ดำเกลี้ยง ผู้ประกาศข่าวที่มารับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการตลอดทั้งงาน และแขกผู้มีเกียรติมากมาย
ครับ อ่ะผู้บริหารกันนะครับวันนี้งานเปิดตัวอะไรไงบ้างฮะ
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นงานเปิดตัวนะครับของ AKEMI นะครับภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า AKEMI Make Your Day Support Your Life นะครับ AKEMI เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องนอนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยมามากกว่า สิบห้า ปีนะครับแต่แบรนด์ AKEMI เนี่ยอยู่คู่กับชีวิตของพวกเราทุกคนมาปีนี้เป็นปีที่ สามสิบเอ็ด แล้วครับแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับที่เราได้มาจัดกิจกรรมพิเศษเป็นกิจกรรมครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับที่สยามทากาชิมายะแล้วผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่วันนี้ได้อาจารย์เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็คุณออกัสนะครับมาร่วมกิจกรรมของเรานะครับเพื่อสร้างสีสันในวันนี้ครับผมในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องนอนนะครับวันนี้ผมเปิดตัวคอลเลกชันที่ชื่อว่า AKEMI Signature นะครับ ผ้าเราใช้ผ้า Tencel นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมการผลิตผ้าจากเส้นใยไม้นะครับซึ่งเป็นใยจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ภายใต้แบรนด์ Tencel ครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ ปราศจากมลพิษนะครับพูดง่ายๆว่ากระบวนการการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับไม่ก่อให้เกิดมลพิษเลยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าแบรนด์ที่อื่นๆที่ทำผ้าจากเยื่อไม้เนี่ยทำได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีแบรนด์ไหนที่สามารถจะเคลมได้ว่าปราศจากมลพิษจริงๆนะครับก็ ต้องเป็น AKEMI Tencel เท่านั้นครับผม
โอ้โฮ สำคัญมากเลยครับ ใช่ เพราะว่า เอ่อ ไม่ว่าเราจะทำ ออกกำลังกายหรือทำงานมา สุดท้ายแล้ว เรา เรา เราต้อง ฟื้นฟู เอ่อสภาพร่างกายด้วยวิธีเดียวคือการนอนหลับพักผ่อน ซึ่งเครื่องนอนเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตเรา
ในแง่ของทางตรงสำหรับที่นอนเนี่ย
เออ
คู่รักเลิกกันก็บนที่นอน
อ่า
ถูกไหมฮะ สุขภาพมีปัญหาก็บนที่นอน โดยส่วนใหญ่คุณหมอจะบอกว่าพักผ่อนน้อยหรือเปล่า ส่วนคู่รักที่เตียงหักแตงหักอะไรก็ตามเนี่ยเราฟังจากเตียงนอนโดยตลอด ดังนั้นเนี่ยเรื่องฮวงจุ้ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
โดยเฉพาะการจัดฮวงจุ้ยให้เรารู้สึกว่าวางแล้วดีสำหรับใครหลายคนอย่างที่อาจารย์เกริ่นไปตอนต้นว่าสำคัญที่สุดเลย ใครที่กำลังจะครบเจ็ดปีเนาะเอาตะเกียบคู่หนีบติดกันยกคู่ไว้ใต้เตียงคุณขาอย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจ แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพค่ะ ไฟที่ที่ส่องลงมาบนตัวเองระหว่างนอนเนี่ยให้เลื่อนไฟออกไม่งั้นสุขภาพจะมีปัญหาตลอดระหว่างการนอนค่ะ
ครับอ่ะอ่ะผมผมถามอาจารย์เพิ่มได้ไหมครับ
ค่ะ
อ่าถ้าสำหรับคนที่มีคู่อะครับเราใช้ตะเกียบเนาะในการเอาไว้ใต้ที่นอนใช่ไหมครับแล้วถ้าถ้าคนเดียวอะครับถ้าสมมุติว่าเราเราโตคนเดียวเราโสดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
มันมันมีเคล็ดอะไรของของฮวงจุ้ยไหมครับที่ทำให้เราอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออดิฉันตอบเล่นๆไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> เยอะนะคะโอเคคือต้องแบบนี้ค่ะเรื่องของความรักในแง่ของความเชื่อเนี่ยเขาบอกให้เราเนี่ยค่ะหาตุ๊กตาคู่ที่เป็นคู่รักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่ได้หมดหรือคู่รักต่างๆเนี่ยมาวางไว้มุมใดมุมหนึ่งของห้องนะคะเพื่อเสริมในเรื่องความรักที่ดีสำหรับคนที่มีคู่ค่ะคุณขา
ครับผมเอ่อในส่วนของโปรโมชั่นนะครับงานของเราเริ่มต้นวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับตลอดทั้งงานนะครับเรามอบส่วนลดพิเศษสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีสิทธิพิเศษต่อที่สองคือสำหรับท่านที่จะช้อปปิ้งนะครับครบ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับสิทธิ์ในการตรวจดวงชะตานะครับกับเอ่อนักพยากรณ์สองท่านนะครับคืออาจารย์เจนนะครับแล้วก็อาจารย์มดดำจากมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับก็สามารถมาตรวจดวงชะตากันได้สำหรับคิวของนักพยากรณ์ทั้งสองท่านนะครับก็จะมีคิวในเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับเริ่มต้นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับหมายความว่าสามารถช้อปปิ้งได้ในเวลาในวันได้ได้ได้ในทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็สามารถมาจองคิวนะครับเพื่อตรวจดวงชะตาได้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับก็สำหรับคุณออกัสก็สามารถที่จะมาตรวจดวงชะตาได้เหมือนกันนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับเผื่อจะสอบถามอะไรนักพยากรณ์ทั้งสองท่านได้เช่นกันครับ